อันดับที่ 5 นะครับก็คือ Barrel Roller Zombie นะครับ ซอมบี้เข็นถัง เมื่อถังโดนพืช พืชก็จะถูกทำลายนะ และถ้าถังถูกทำลายด้วยวิธีส่วนใหญ่จากพืชเนี่ย ก็จะ release two imps ออกมาจากถังนี้ทำให้เกมยากขึ้น ซอมบี้ตัวนี้นะครับก็มีความอึดที่ถือว่าอึดเลยทีเดียว เพราะมีความอึดเท่ากับ Buckethead Zombie โดยที่ถังบาเรลของ Barrel Roller Zombie เนี่ยมีความอึดเท่ากับถัง bucket ของ Buckethead Zombie พอดีเป๊ะเลย อันดับที่ 4 นะครับก็คือ Excavator Zombie นะครับ ซอมบี้นักขุดนะ ซอมบี้ตัวนี้เวลาถึงพืชเนี่ยจะไม่กินเหมือนซอมบี้ตัวอื่นตามปกติ แต่จะขุดพืชให้ไปอยู่ด้านหลังของเขานะทำให้รูปแบบการจับวางพืชปะทะซอมบี้ของเราเนี่ยพังได้โดยง่ายนะครับ ซอมบี้ตัวนี้มีความเร็วมากกว่าซอมบี้หลาย ๆ ตัวในเกมทั้งเกมนะ ก็ทำให้ยิ่งยากแถมจอบที่เขาถืออยู่เนี่ยสามารถป้องกัน straight projectile จากพืชได้ และจอบดังกล่าวก็ไม่สามารถถูก steal จาก Magnet Shroom ได้อีกด้วย อันดับที่ 3 นะครับก็คือ Octo Zombie นะ ซอมบี้ตัวนี้ใครหลาย ๆ คนอาจจะคิดว่าเป็นตัวที่เกลียดอันดับหนึ่งในเกมทั้งเกมแล้ว แต่สำหรับผม ผมให้อันดับที่ 3 เพราะว่าจุดประสงค์หลักในเกมนี้คือเราจะต้องป้องกันไม่ให้ซอมบี้เนี่ยบุกบ้านของเรานะ และซอมบี้ตัวนี้เนี่ยคือเดินช้ามาก ถ้าเทียบกับซอมบี้หลาย ๆ ตัวเกือบทุกตัวในเกมทั้งเกมเลย แต่จุดที่คนจะเกลียดซอมบี้ตัวนี้ใคร ๆ ก็ถ้าผ่านตัวนี้มาก็น่าจะรู้อยู่แล้ว คือการ throw octopus to neutralize plants นะ ก็คือการขว้างปลาหมึกใส่พืช และทำให้พืชนั้นนะไม่สามารถเอฟเฟกต์ซอมบี้ได้นะ แถมหมึกยักษ์ก็เป็นการบล็อก straight projectile จากพืชที่อยู่ด้านหลังหมึกยักษ์นั้นอีก อันดับ 2 นะครับก็คือ Air Metal Gargantua นะ เป็นซอมบี้ที่มีความไวมากกว่าซอมบี้ปกติ มีการส่ง imps เมื่อความอึดลดเหลือครึ่งหนึ่ง แต่ที่พิเศษและเกลียดกันมาก ๆ เลยเนี่ย ก็คือเป็นซอมบี้ที่เมื่อทุบพืชแล้วเนี่ย จะ release shockwave นะ ที่สามารถทำลายพืชได้เกือบทั้งเลนเลย เมื่อ Metal Jams เนี่ยเล่นอยู่ และอันดับที่ 1 นะครับ ซอมบี้ที่ผมเกลียดที่สุดในเกมทั้งเกม PvZ2 แล้วเนี่ย ก็คือคุณลุง Newspaper Zombie นะ ในเกมภาคแรกนะครับ ซอมบี้ตัวนี้แทบไม่มีอะไรเลยนะ แต่ในภาค 2 ด้วยความอึดที่สูงขึ้นมาก และความไวที่ไวขึ้นมาก เมื่อหนังสือพิมพ์ถูกทำลายเนี่ย ก็คือจะเดินไวขึ้นถึง 4 เท่า และกินไวขึ้นถึง 4 เท่านะทำให้ซอมบี้ตัวนี้ OP ขึ้นมากๆนะ ผมเกลียดตัวนี้มากกว่า Veteran Version ก็คือ Sunday Edition Zombie ด้วยซ้ำ เพราะถึงแม้ว่า Veteran Version เนี่ยจะอึดกว่า แต่ว่า Veteran Version เนี่ยยังสามารถกำจัดได้ง่ายกว่าด้วย Instant Kill นะ ถ้าเทียบกับตัวนี้